สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ SS Channel นะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับแอปใหม่นะครับ ซึ่งฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เป็นแอป Disney นะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่ง stream ในไทยไปนะครับตัวนี้นะครับ ราคาถูกมากครับเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งถูกกว่า Netflix นะครับ ให้คุณภาพระดับ โฟร์ เค นะครับแอป Disney นะครับ ก็จะเป็นหนังพวกตระกูลของ Marvel นะครับ ตัวนี้กัปตันอเมริกาหรือว่าของ Pixar นะครับ ตัวนี้เป็นแอปแอปที่ฮิตในทั่วบ้านกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ <laughs> วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบในการติดตั้งนะครับ แต่ ติดตั้งวันนี้นะครับ แอปตัวอื่นจะไม่หายไปนะครับ มันจะมีสองวิธี อีกวิธีหนึ่งแอปตัวอื่นจะหายไปเป็นแอปใหม่ เป็นวิธีการรีเซ็ตเครื่องนะครับ แอป iQIYI ก็จะหายไป แอป Viu ก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือแอปตัวนั้นจะไม่ได้หายไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ กดที่ อ่า World Wide Web นะครับ ที่ปุ่มรีโมท World Wide Web นะครับ เข้าไปเลยนะครับ World Wide Web นะครับ ตัวเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งจะเข้าไปที่ตัวเบราว์เซอร์นะครับของทีวีนะครับ แล้วก็เข้ามาที่สามขีดนะครับ ตัวบนสามขีดนะครับ เลื่อนมาที่สามขีดได้เลยครับ จะขึ้นเมนูอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็เลื่อนมาที่มุมมองของเดสก์ท็อปนะครับ มุมมองของเดสก์ท็อปก่อนนะครับ กดเปิดให้เป็นสถานะสีฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาที่การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ มาเมนูที่สองก็คือ Home Page นะครับ Home Page นะครับ เรากดเลือก Home Page ก่อนนะครับ กดตกลงครับที่ Home Page นะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่าง หน้าแบบกำหนดเองนะครับ ก็จะมีอันที่หนึ่งก็คือรายงานรายการเด่นนะครับ อันที่สองก็คือเข้าชม มากนะครับ bookmark นะครับ หน้าแบบกำหนดเองเราเข้ามาที่เลือกกำหนดเองนะครับ เลือกนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ เลื่อนขึ้นมาด้านบนตรงการค้นหาได้เลยนะครับ เรากด enter เข้าไปครับ กด enter เข้าไปแล้วพิมพ์คำว่า w w w hotstar dot com นะครับ w w w hotstar dot com นะครับเริ่มต้นที่ w w w นะครับ dot นะครับ host นะครับ host อ่า Star นะครับ ครับ Star Hotstar แล้วก็ .com ได้เลยนะครับ hotstar dot com นะครับ แล้วกดตกลงนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ ก็เข้าไปที่ hotstar dot com นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเข้ามาใน Disney นะครับ hotstar dot com นะครับ อ่า เป็นหน้าแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเรากดอ่า return ออกก่อนนะครับ กด return ออกก่อนนะครับ อ่ากด return ออกมานะครับ กด return ออกนะครับปึ๊บเข้ามา ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือถ้าเราจะดูครั้งต่อไปนะครับ อันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ดูครั้งต่อไปก็กดเพียงแค่ปุ่มเดียว World Wide Web ปุ่มที่รีโมทปุ่มเดียว ก็สามารถที่จะเข้า แอป Disney ได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ตัวนี้นะครับ ใครๆก็ทำเองที่บ้านได้นะครับนะครับ เป็นหนังประเภทพวกอ่า Disney สี่ เค นะครับ เดือนละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เป็นอ่า Monster Disney สำหรับเด็กนะครับ กำลังฮอตทั่วบ้านทั่วเมือง นะครับอ่าโลกินะครับตัวใหม่นะครับ ครับ หนังค่ายของกัปตันมาเวลนะครับ ให้คุณภาพระดับ โฟร์ เค นะครับ นะครับ หนังใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ Adventure นะครับ ตัวนี้ฮอต นะครับ เพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท รับรองครับคุ้มแน่นอนกับ แอปใหม่ แอป Disney นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่ากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ